ถ้าเสร็จแล้วเล่นเกมต่อนะ
โอเค แต่ว่าวันนี้บ่ายสามโมงครึ่งแล้วจะสี่โมงแล้วยังไม่เสร็จ ยังทำกันต่อไปนะครับ
ยังทำต่อไปนะครับ
จะทันส่งเวลาไหนเนี่ยป่านนี้ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
นานมือ
ยังเหลือสองกล่องสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวดินไปหมด
เดี๋ยวก็เสร็จ นี่เสร็จไป
เสร็จไปกี่กล่องอ่ะนับดิ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองอุ้ย สิบสามแล้วก็สิบสี่ อีก อุ๊อันนี้ ยี่สิบห้า
โอ้ยี่สิบห้ากล่องเลยเหรอลูก
มา
โอ้ยมีหน้าอะไรถึงไม่ทัน โอเคโอเคโอเค ไปอาบน้ำรอบัสกันดีกว่า
เจ็ด